วันที่ หก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ 67 บัดนี้วันที่ หก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ 67 ที่ข้าพเจ้านายดวงดี ยะเสนา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตคุเนหิธารมาโนธานิปารมิหิจาทิสติยาวชิวัง หะหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุวัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัทธโมกขทัง สักเคกาเมจรูเปคีริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุวนาคหเน เคหวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลเวสาเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา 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 บทสวดที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้า พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด พุทธังนามิรัตนาภูตาสารีระจิตตังธัมมังนามิรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนามิรัตนาภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนาเมติระตานังรัตนัตตยาวหังสัมมาสโมสาริตะ วัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายายุตตะคุณโยควาสปวัตตังอัสสุมิตยามหิปีตะเถวยถาติทันเทเอกังวินาตทิตาเรสมะสัมภเวนะโลเคกถาจิจาจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยัง อติทุฏฐสัทถังวิญญูหิปันทิตาชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกฐานจุปาลพานิยังเกสันจิสุทธุวิทิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทะ ปสาทฐานังปุญญติกานะ มะสมุตตมะปุญญาภูมังทุขาปมุจจนะมุขาสารนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนายังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปะ นิสายถังสัมมากิเลสมะละโสธนะ สิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารนังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสสตาสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะ ตัถะ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินะยัมหิปมานะภูโต โลกุตราภิสามโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทสวดที่แปด โยจาคุมาโมหามาลาปะกาโทสามังวาพุทโธสุกาโตเวโมโตมาราสาปาสาวินิโมจายันโตปาเปสิเขมังชานาตังวินายังพุทธังวารันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทัญจาวินายกัญจาตันเตชะสาเตชยสิติโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัทถุตัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมาทาราสาธาเรสาตาวะโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตาทหังตันเตชะสาเตชยสิติโหตุสัพพันตรายา จาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสะปะภูปะเคเลสัจเชตาสันโตสายังสันตินิโยชโกจาสวาคาตาธัมมัง วิธีตังกโรติสังฆังวารันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทสวดที่เก้า นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาภิวิสุทธสีลทิติโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนาตยาสสาดุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปี นะโมการะปะภาเวนะวิคจันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการะสเตเชนะวิติมิโหมิเตชวาบทสวดที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสามิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทเทงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอาระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังคัญจะอาตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสามิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกยามหังอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาสยมติอัตโกตาเทวตาสยธาปีนามาภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปัสสารายะปัสสาริตังวาพหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสามยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปาสิตาตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถิวานิตานิขเหตวาอินทรียานิราคันติปันทิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคทังอปาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลิคังอินทขีลังโอหัจจามเนชาเตจารันติสุทาวิมลาจกุมาตาสุทันตาสุสุตาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอปาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังทิหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาทโขภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตเยสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายาเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาธุกามนาสิกาโรธาปฏิสามิติเอวัมมันเตติโขเตภิกโขภควะโตปัจจสุสุงภควะเอตถะโวจสิโลกามานุกัสสามิยถาภูมา ตถาสิตาเยสิตาคิริคปะรังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวสันลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสานิรเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปามะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามนุสานัทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหสังอัตถสัตตริงสตังเอเกสหสานัง อามนุสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสปาวุตาอาหงตัจจสพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิคีราหิอนุปุพโสสตตสหสาวายคาโคมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังชสหสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคีราติสหสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานังอิเจเต โสรสสาสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามงภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามงภิกขุนังสามิติงวานังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตตสาสังยขานังปยิรูปสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคสามิติงวานัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตระโถปสาสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสบุตาปิตัสสะภาโวอินทมานา มหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามนา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอิทมนามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอิทมนามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมนามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสัง ทาตาระโถปฏิทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังยตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทละมันนาตังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาโควัญจานิกาสทา มายาคุเกนทุเวเกนทุวิทุจะวิทุตุจะหาจันทะมโนกามาเสโทจะขินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญญุจะเทวสุโตจะมาตลีจิตาเสโนจะคันธโพนะโรธาชโนสโพอาโคปัญจสิโขเจวติมพรู สุริยวัจสายเตจัญเยจาราชโนคันธปาสหราชพิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังอาตาโคนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลสัตตราอาโค ปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตราถาจาอาโคนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคะสามิติงวนังเยนะคาราเชสหาสารันติทิปาริชาปขีวิสุทธจักโขวิหายสเตวนามัชปตาจิตราสุปนา อิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวหยันตาสนาคาสุปนาสรณามกังสุพุทธังชิตา วชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสเสโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาระโทนะมุจิสหสตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปะขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสามิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณา วรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเปนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทามนา อภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังเวนทุจะเทวสหาลีจะอัสสมาจัตุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมโคปุรขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมโคปุรขิตานัคตานิ ปุรขิตวาอาโคมันทวลาหกาวะสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาภูรินทโททัสเสเตทัสรากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุง ภิกขุนังสามิติงวานังอัฏฐโคสหปุเทวาชลามขีสิขาริวะอาริตกาจโรจจะอุมาบุพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาเนชกาสุริยลุจิราอาโคอาโควาสวะเนสิโนทัสเสเตระสรากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิดาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาโคหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปานะคามหาปานะคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะรากายาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคานัสสาสหะโอทาตะไคหาปามุขา อาโคเทวาวิจักขณาสถามัตตหาราคจามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวสติทัสสิเตทัสสะรากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาโควัฏภูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสะรากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนมันวะเยนะอาคันจุเยจันเย สาธิสาสหปวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินะมนาสวังทะเขโมคะตรังนาคังจันนังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัพุตาอิทิมโตสห สนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสามิติงวนังสหัสสะพระมโลกานังมหาพมาภิติตติอุปปโนชุติมันโตวิสมกายโยยสัสสิโสทัสสิทาอิสระอาโคปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะขณะถามันที่ยังเอถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตถโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนเยนหาโกจินังอิติตตามหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจาสรังคตวานะเพระวังยถาพหุสโกเมโคยทายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตนวรเสนาอภิกันตเตวิชานันทาภิกขโวเตจะอาตปปมะการุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ด อาเสวนาจะปารานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารามุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะบุเพจกตาปุญญาตาตาสัมมาปณิธิจะเอตมังคารามุตตมังมะพหุสจันจะสิบัญจาวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปทานัง พุทธทาราสสังฆโหอานาคุราจกรรมันตาเอตมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจารยัญจายตกานันจะสังฆโหอนาวาจานิกรรมเนเอตมังคารมุตตมังอาราติวิรติปาปามชปานาจะสัญญาโมหะปมาโท จะทาเมสุเอตมังคารมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุติจกตัญญุตากาเลนะธรรมสาวนังเอตมังคารมุตตมังขันติจะโสวะจะสตตสัมมานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากฉาเอตมังคารมุตตมังตโปจะพมจาริยัญจะอริยสัจจนาทัสนัง นิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตมังคารามุตตมังพุทธัสสะโลกัตถเมหิจิตตังยสานะกัมปติอสุกังวิรจังเขมังเอตมังคารามุตตมังเอตาริสานิกตวนาสวัตธรรมปาราชิตาสัพพตาโสติงคจันติตันเนสังมังคารามุตตมันติ บทสวดที่สิบสอง ยังขิจเจวิตังอิตาวะหุราวาสเกสุวายรัตนังปานิตานาโนสมาติตระคเตนะอิตามิภูเตรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุขยังเวราคังอมาตังปานิตังยถาจักกาสกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิอิตามิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุยมุระเสโตปริวัณณยิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามหุสมาธินาเตนะสมุนวิจติอิตามิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุเยโวคลา อาทัสสตังปัสสถาจตาริเอตานิโยกานิหนติเตระเคนยสุกตัสสะสาวกะเอเตสุติเนนิมหาปราณิอิตบิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุเยสุปยุตามานาสาธเมนานิกามิโนโคตมัสสะสารามิเตปฏิปตามตัง วิแขหรธามุทานิพุติงมุชามานาอิตบิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรตาจิตายติเขภวสามิงเตขีนาพิชาอาวิรุณหิฉันทานิปันติติรา ยะถายัมปริปุอินบิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทสวดที่สิบสาม หัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตาจาริโนเนวะเทโวนะคันนโพนะมาโรสหพรามุนาชิตังอปาชิตังกะยิราตถาโรปสชันตุโนบทสวดที่สิบสี่ ภาสิตามิทางเตนะภควตาชานาตาปัสสตาระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภปะ รูปตายะมาสะมโนโนครุยธาตุเมเหอตานาวาชานายถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวจาอิเมธรรมาวิญญูหระหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอหิตยะทุกขยะสังวัตันติอธาตุเมเห ปะชะหยถายธาตุมเหอตานาวาชานายถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาหิตยะสุขายะสังวัตันติอธาตุเมเห อุปสัมปัชชะวิหารยถาติ บทสวดที่สิบห้า อุปนิยติชีวิตมะปมายุงชะรูปนิตสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราธสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะปมายังชะรูปนิตสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปักกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจิโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานาตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทสวดที่สิบหก อปนกัฏฐานะเมกีทุติยังอาหุตักขิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังขนยะอาปนกังพหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัชชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติบทสูตรที่สิบเจ็ด อติตังนานาวาคะมายานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังอุปาตังวิธามานุปรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนเงินไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตัปปังโกม ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับ มัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวภัทเทการโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกผู้ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปด ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันโทกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเจนาระกังปันธามิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเรเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกา ขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสาปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาผู้ชายเยปีจาตสัมภวา สังเสถาชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวารังปฏิจเต สัพเพปิทุกาสากโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตราจะบุคราสังโฆโหตุสมโควาทายาจะหิตายาจะ หัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปปุนายมะธัมเมริยปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญสิทธานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสตานันตาปปมานกาเยปิญญาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิธาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัจตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปัปปนโตเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ